ทำไมมันไม่ได้อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านกันด้วยนะคะ อุ้ย เปิดคนตกใจ โอเค ท่านผู้ชมวันนี้ที่เราอ่ะพูดอะไรไม่ดีตั้งแต่ตอนคลิปที่เรากำลังจะเริ่มคลิปนะ ก็คืออะไรนะ การแบบอะไรอัดคลิปมันไม่โหลด เออใช่ท่านผู้ชม แล้ววันนี้เราก็มาเล่นในแมปที่มันมีชื่อว่า อะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่มันมีชื่อท้ายว่าแมนชั่น ใช่ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณชายแปลกหน้าที่ลักพาตัวเรามาอยู่ในป่าเลยไม่รู้แหละ โอเคนะท่านผู้ชมป่าไปเริ่มเล่นกันเลย ไม่เสียเวลาป่ะ ค้างเลย มา เคนอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงคุณคินนี่ คินกี้เขาได้มาเล่นกับพวกเราด้วยนะคะ ก็คือไม่ใช่แขกรับเชิญ ก็คือเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงนิดนิดนึงสำหรับช่องพวกเรา มีความเป็นที่ว่าแบบมีความดังนิดนึงประเด็นนะ
ไม่ดังไม่ดัง
เออคินอาจจะพูดว่าไม่ดัง อะไรอะลัน ลาอย่าติด ขอร้องอย่าค้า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 ง เออเออ เออ คินเดินไปตรงกลางชั้นบนสุดอะชั้นบนสุดตรงกลางอะคิน
อ๋อโอเค
คินกระโดดข้ามไปเลย วันนี้เราก็เห็นว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบ obby ของพวกเรา พวกเราก็เลยต้องทำการมาเล่น map นี้เลย ว่ามันคือ map ใหม่ด้วย ต้องขอโทษที่พูดมากด้วยนะคะ เพราะว่าตะกี้แบบเหมือนเราน่าจะเครียดมากเกินไปกับเรื่อง ต่างๆ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ก็จะประมาณเกือบ4 ทุ่มกว่าๆมั้ง ด่านอะไรเนี่ย น่ากลัวชะมัด เอ้า ไม่ตก เอ้า ตกใจมันทะลุผ่านเนาะ ไม่ต้องกลัว มาเลย มาผมยอมโดนหลอกก็ได้ เฮ้ย อะไร อย่าตกเด้อ โอ้โอ้แลก โอ้ ต้องการมัน รอด้วย
ไปกันไปกัน
ผมตายนี่ ผมตายนี่
โอ้ น่ากลัว
เออใช่ผมไม่ตายกับดาบ
โอ้ยตายแล้วเป็นอะไรเนี่ย
โอเค คำตะกี้ที่ผมพูดนะที่ผมบอกว่าผมไม่ตายแน่ๆแบบไม่ผมไม่ตายแน่ด่านนี้ใช่ผมพูดผิดผมล้อเล่น <laughs> ผมตายแน่เลย แล้วเพื่อนรอดีมากเพื่อนมา กันคิน อะไรอ่ะ
โอ
เอ้ ย เอ้า
คุณคันโยกแล้ว
พุ่งคันโยกอยู่ดีๆก็เปิดได้เฉย
ไปเอา
เฮ้ยคินไปตรงนั้นก่อนเลยเหรอใจเย็นใจเย็น
ดู
ว่าผมมีสิ่ง ในใจในจริงๆในชีวิตจริงผมสะดุ้ง อย่าเข้าไปคิน มันจะดักรออยู่หลังคินเลย เออ ไหนเนี่ย หนีมาแล้ว คินพยายามหนีผีกองกอยมั้งไม่รู้อะผีอะไรไม่รู้ฮ่าติด คินล่อไปที่กล่องคินล่อไปที่กล่อง
ด้วย อะไร
นั่นแหละ อย่าโดนกับดักเด้อมันอันตราย จะอยากตายเลยอะ โอเคท่านผู้ชมโอเค คินพยายามขึ้นก็แล้วกันเนาะ ถ้าเขาโผล่มาตอน ทำไมผมไม่ขึ้น โอเคนี่ไง
กล่อง
เดินทางปกติ จำสแกร์ตรงนี้นะผมอยากฆ่านี่เลยนะ
มันไม่เหมือนคฤหาสน์เลย
เหมือนกับผีสิงมากกว่า
เป็นชาติแต่ว่าคือ
แมนชั่นคืออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
คฤหาสน์
อ่าฮะ เขาหาผีเสื้อเหรอ
มันไม่ แล้ว <coughs> คฤหาสน์อะไรก็ได้
เออไม่รู้แหละตั้งไหม เอออะไรเนี่ย
เลเซอร์
เลเซอร์อ่ะ
นี่มันคฤหาสน์ เนี่ย
ผมโดนไฟช็อตตาย
โอ้ย
เด็ด โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มันผ่านไม่ได้ง่ายเลยคินรอเขาด้วย
สควิดเกม
ไหน งั้นผมใช้สูตรโกงแล้วกันโอ้ไม่ใช่
สควิดเกม
เฮ้ยไม่ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมตายนี่
สควิดเกมอ่ะ
ไหนอ้าย ศพเอ้ย เฮ้ยศพ save ด้วย เกมดีโอ้สควิดเกมเหรอ 7 what ผมผิดอะไร ผมแค่ไม่ได้เก็บลูกอม ไอ้ เอาจริงดิ เฮ้ยคินทางไหนบ้างนะอ๋อใช่จำได้ละ แหวผมยอมตาย เฮ้ยคินเขาลองเออใช่เขาใช้สูตรโกงไม่ได้นี่หว่าลืม เอ้ยไม่น่าเดินเลย
อันนี้มันสควิดเกมชัดๆ
ใช่เกมนี้มันสควิดเกมแบบชั่วมาก
เขาไม่เห็นกระจกอะ ตกตลอด
อ้าวว่าละ
สีกระจกนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเขารู้ถึงอนาคตละว่าจะเป็นไงเขารู้ละเขารู้ละ
ยังไง
นั่นไงผมว่าแล้วผมตายนี่ ผมเอ้า เพื่อนทำไมเพื่อนต้องยอมตายอย่างเงี้ย เออใช่กระจกมันใสมากอะ
เออใสมากจนบางทีเราไม่เห็น
เฮ้ยทำไมเขากระโดดไปทุกทีผมตายแน่เลยอะแต่สควิดเกมแบบเฮกซ่าเกมอะไรเงี้ย
เฮ้ยคนนั้นว่าไปทางไหนอ่ะ
เห็นละเห็นละเขาเห็นเขาเห็น เขาจำได้แล้วเขาจำได้ โอ้ เฮ้ยผ่านด้วยผ่านด้วย
ไหนเอาแล้วเขากระโดดตามลิซ่า
<laughs> โอ้อย่ากระโดดตามเขาดิไม่งั้นเขาอาจจะไม่งั้นเขาอาจไม่ใช่สิไม่งั้นคินก็ตายตามนะเฮ้ย ได้ไม่น่าลื่นเลย ไม่น่าเลยเผลอกระโดด คืออะไรนะด้วยความที่ว่าผมแบบมันมองไม่เห็นเพราะว่ากระจกมันใสใสอ่ะ
เอา โอ้แล้วมันผ่านไปยังไงมันไม่คิดจะบอกกันเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ลิซ่าไหนบ้างเนี่ย
คินตรงที่มันแบบมันกระจกที่มันยังอันนั้นอยู่อ่ะให้คินไปทางขวา ที่มันยัง อันนั้นอยู่ไปทางขวามือ แล้วก็ขวามือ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 
ทางไหนเนี่ย
ทางนี้ต่อ เฮ้ย มันกระโดดตามไปไม่ได้ไง เฮ้ยคินทางขวาคินทางขวาทางขวา
ขวาแล้วก็
ใช่ไหม
เอ้า
เอ้าตายเฉย เฮ้ยใช่ไหมหรือว่าเขาดวงผิดเอง
ข้างหน้าเหมือน
มองไม่เห็นนะ
กำลัง
เฮ้ย กระจกมันใสอะท่านผู้ชมมองไม่เห็น ยอมเปิดนี่ก็ได้ อันนี้ โอ้ทางขวาคิน เราไปก็ทางซ้ายมั้ง เราจะทำให้ท่านผู้ชมเสียเวลาไม่ได้
เอาแล้วเมื่อกี้ที่มาทางขวาก็ตายอะไรแบบนี้
คินสู้ๆเอ้าเพื่อนตายเฉย
เมื่อกี้มาทางขวาแล้วก็พอมาทางซ้ายก็ตาย
มาคินเดี๋ยวเขาช่วย ให้คินกระโดดตามเขาก็แล้วกันเนาะ
ตรงไหนต่อ
เอาลื่น คิดไปทางซ้าย ขวา
เจอแล้ว
แล้วก็คินอย่าลืมรอเขาด้วย
โอ้
โอเค
ได้
มาคิน โอเคท่านผู้ชมตะกี้ที่เราเสียเวลาเพราะว่า อ๋อ โอ้ยให้ตาย ว่าเรียนพ่อสู่เขาตาย โอเคท่านผู้ชม ขอโทษกับเรื่องเสียงดังเมื่อกี้ด้วยนะคะลืมบอกคำเตือนไปเลยว่าคลิปนี้อาจจะมีความเสียงดังดังตะโกนแหกปากลั่นบ้านจนหูทุกคนแตกต้องปรับเสียงลงด้วยนะจ๊ะ ใช่แล้วผมก็ที่ว่าเอา โอ้นี่มันสมุดนี่หว่าแล้วเราจะอ่านหนังสือได้ไงท่านผู้ชม
กลับ ใหม่วะ เพื่อนเพื่อน เพื่อน ไหวไม่ใช่ละคุณเล่นคุณเล่น
โอเคคิดได้ยินเสียงเขาใช่ไหม
อะไร อะไรนะ
คิดได้ยินเสียงเขาใช่ไหม คิดได้ยินเสียงเขาใช่ไหม
ได้ยิน
โอเคดีละ ว้าวเอ้า
อ่อนอ่อน
โอ้เกมเร็วมาก ให้ผมกลับมาเล่นใหม่ ว้าวเกมดีจีจีครับผม
อะไรอะไร
กลับให้เขามาเล่นนะ
อะไรยังไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวเขาช่วยคิน
กระโดดขึ้นบนโคมไฟเหรอ เออไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่อีกเดินลื่นอ่ะ คือเขาโกงกันไม่ได้ไง
มันสรุปมันผ่านยังไง
อ้าวคินอยู่ไหนอ่ะ
กลับมาเล่นใหม่
คินก็ตายสิเดี๋ยวมันก็กลับมาเล่นใหม่ อ๋อคินก็
กระโดดขึ้นไปบนโคมไฟ
ไม่ใช่กระโดดขึ้นบนไฟคินต้องกระโดดตกจากแบบท่อระบายน้ำตรงเนี้ย
เออเหรอ
จากท่อระบายน้ำมาที่มันเป็นเล็กๆอะทางเล็กๆอะพยายามเดินไปให้ได้อะ
แล้วไปทางไหน
เดี๋ยวเขาพา
นี่ไงมาได้ละ
เคคินรอเขาด้วยรอผมด้วย ไอ้มันลื่น เฮ้ยผมรู้สึกเสียเวลากับเกมนี้ไม่ไงไม่รู้เหมือนกันนะ skip stage เลยได้ไหม
เบอร์ยาโกง
ว้าว45 กว่าๆเลย
เด็กดูเด็ก
อ๋อสง <laughs> เด็กดูครับ
ดู อย่า
เอ้ยสงคือเอ็นดูเด็กอะผมก็อิจฉาคนที่ชอบ
โกง
skip ตลอดเลยเนาะเรื่อง obby ก็ไม่ skip นะแต่ทำไมผมก็อยาก
ควร ที่
ถามยูทูบเบอร์ทุกคนที่รู้เลยว่า ทำไมพวกคุณต้องซื้อของโกงๆด้วยอะแบบต้องซื้อของอะไรรวยกว่าท่านผู้ชมด้วย
วิชาเดี๋ยวมันเสียดังพูดอย่างนี้
ทำไม ทำไมอะ ตอนแรกๆผมก็รู้สึกอิจฉานั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ผมดังๆก็พอแล้วผมดังที่สุดในประเทศไทยก็พอแล้ว
โอ้ลิสาอย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวเกิดดราม่า
เดี๋ยว
คุณพูดว่าแบบยูทูบเบอร์คนอื่นทำไมต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นแหละผมก็รู้สึกแบบก็สงสัยว่าทำไมไม่เล่นเหมือนคนปกติล่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่ได้ด่านะแต่ผมแค่บอกเฉยๆมั้ง
เดี๋ยวเกิดดราม่า
ดราม่า เขาผ่านไม่ได้สักทีเนี่ยมันไม่กดกระโดดให้อ่ะ
กระโดดแล้วก็
เอ้าจริงเหรอ
แล้วมันจะเกิดดราม่าไหม
ไม่น่าจะเกิดมั้งแค่บอกเฉยๆอะ แน่ใจนะคินว่ามันจะเดินผ่านไม่ได้อะ
แล้วยูทูบเบอร์จะฟ้องไหม
แต่ถ้าเกิดยูทูบเบอร์ไม่เห็นคลิปเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ถ้าเกิดว่าคนยูทูบเบอร์ที่เห็นคลิปเราก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ผมก็รู้สึกสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ไอ้ ทำไมอ่ะ ตกเลย คิดรอเขาด้วย ปิดการมองเห็นเนาะ ไม่รู้นะ อันนี้ผมเห็นบางคนเคยเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกแบบมันไม่ค่อยปกติอะไรอย่างเงี้ยผมแค่บอกอะ เห็นประมาณนั่นแหละ
เกิดดราม่าไหม
ไม่น่าจะเกิดมั้ง
ลิสาถ่ายคลิปใหม่ ลิสา
ฮะ
ถ่ายคลิปใหม่
ไม่เอา ไม่งั้นเราก็ถ่ายไม่ได้สิ งั้นเราก็ทำไม่ได้อะ
จะเกิดดราม่าไหม
ไม่น่าจะเกิด แล้วผมจะดับไฟยังไงเนี่ย ท่านผู้ชม มันเห็นอะไรบางอย่างละ เฮ้ยคินเดินผ่านไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเราเขาลงมาที่ไหนวะเนี่ย
ฮึด กำลังมา โอเคปาไปกันต่อ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนุกกับคลิปผมก็ขอขอบคุณนะครับอิวอะไรเนี่ย เราต้องลงไป เรียบร้อย ว้าว ฮะ คนแก้ผ้ามาจะมาจับจี้ผมเหรอ
ประตูอยู่ไห อ่ะ
เขาไม่เห็น ต้องพยายามให้นี่ติดกับเสา นี่เขาติดกับเสาแล้ว
มีประตูเลย
นี่ไงเห็นประตูแล้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
คิดทางนี้ ผีมาแล้ว เกือบตาย อ้าว
เอา
เอา อ้าว จีจีครับผม แง่ คินตะกี้คินเดินเจ้าเครื่องเนี่ย แล้วคือเครื่องนี้มันกำลังปิดอยู่ไง แล้วคินก็เดินผ่านไปเลยอะ เอาคินเห็นมันยกขึ้นแล้วเหรอ
เออเขาเห็นมันยกขึ้นแล้วเขาเดิน
งั้นเดี๋ยวเขาบอกให้ แต่ว่าใหญ่เพิ่ง งั้นเดี๋ยวเขาบอกให้ก็ได้ไหม
อะไรอะ
เครื่องมันอาจคิน เครื่องคินไม่ได้กระตุกแต่ เอ้ยคินเดินเลยเดินเลยเร็วเร็วเร็ว เอองั้นแหละ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป โอเคเดินได้ เว้ย โอ้ย โอ้ย อย่าไป เฮ้ย เฮ้ย เอ้า คืออะไร ผมผิดอะไร
เอาตายอีกแล้วมันโดนอะไร
ยังหงุดหงิดมาก คินอาจจะโดนอันนี้
ไม่โดนนะเขาก็เห็นอยู่เนี่ย อะไรเนี่ยมันยังไม่โด
หรือว่าให้เขาบอกดีไหม
น ไม่ต้อง
อย่าไป
มันโดนอะไรอ่ะ
โอ้เรียบร้อย คิน เข้าที่เขาเห็นก็คือคินเดินผ่านตอนที่มันปิดอยู่อะ
ไม่นะ
ของเขากับของ
ของเขามันเปิดอยู่
นั่นแหละคินเดินเลย เร็ว เดินเร็ว เอ้า เอ้า นี่ก็ได้เหรอ แต่ตอนสุดท้าย แต่อันนี้เขาก็ไม่รู้นะ เพราะว่าอันนี้ด้วยความ หรือว่าคนแต่ละคนเขามองเห็นไม่เหมือนกันหรือเปล่า
เออก็ใช่ไง
เอ๊ะ ทำไมของคินของเขามันเหมือนกันแฮะ มันคนลำบากเลย
เออเดี๋ยวเขาก็เห็นลิสาเดินมาตอนมันปิดนะ
สวิม ให้ผมสวิมเหรอ โอ้เย้ อีก2อันก็ผมก็จะทำการ ได้มันมาแล้ว
ได้อะไร
ทำไมท่าว่ายผมทำไมถึงแบบ ปิ๊บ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 เหมือนปลาด้วยนะ ว้าว นี่ไงได้9ลูกอมแล้ว อะไรอ่ะ อย่าบอกจะมีจัมป์สแกร์ใส่ผมอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
อย่าตายด้วยอย่าตาย
เบื่อเบื่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรื่อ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 ย
เอา
ว้าว ข้ามมาอีกฝั่งเลย
เอา
อ้าว จบแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ เร็ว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 อะไรต่ออีกไหมอ่ะ เอาเรื่องเอ candy อ่ะ
ฮะ
โอเค เหมือนน่าจะมีแค่นี้มั้ง
ลิสา
อะไร
ถ่ายคลิปเสร็จหรือยัง
โอเคเหมือนคลิปเราน่าจะมีแค่นี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่สนุกก็ ขอโทษด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปเรานะ อย่าลืมไปติดตามผมใน TikTok ใน TikTok ที่มีชื่อว่ามินากิโมจิด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อย่าลืมติดตามผมให้ถึง 1,000 ซับนะ ผมจะยืนรอนะ ถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามก็น่ารักน่ารักกันทุกคนเลยนะ แล้วก็สวยด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นผู้ชายก็หล่อเท่มาก แล้วก็แถมนะ เธอแล้วก็น่ารักด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าอย่าลืมนะผู้ชม อย่าลืมกดแชร์แล้วไม่ใช่กดไลค์แล้วกดไลค์คลิปนี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณที่ยังไม่รู้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปแรกๆของเราเลยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ลิสา